ขอให้คู่บ่าวสาว น้องป่านกับเอแคร์รักกันนานๆนะคะ
ขอให้พี่ป่านกับเอแคร์มีความสุขมากๆนะคะ มีตัวน้อยไวๆนะ
ขอให้น้องป่านกับเอแคร์มีความสุขมากๆนะคะ รักกันนานๆนะคะ
ขอให้พี่ชายผมแล้วก็พี่เอแคร์มีความสุขมากๆนะครับ อายุมั่นขวัญยืนมีลูกสักหนึ่งทีมฟุตบอลครับผม
มีความสุขมากๆนะคะ เดี๋ยวหนูจะมาเล่นหลานๆนะ
ขอให้มีร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยเงินทอง
ขอให้มีความสุขนะคะ อยู่กันจนถึงถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร มีลูกเยอะ
ๆ ขอให้หลานทั้งสองมีความสุขนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง อยู่กันจนกระทั่งถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชรครับ
มีความสุขมากๆนะคะ ทั้งสองคนเลยนะคะลูก
ขอให้น้องป่านน้องเอแคร์รักกันนะคะ มีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะคะ ขอให้รักกันนานๆ มีความสุขนานๆ แล้วก็อยู่ด้วยกันนานๆค่ะ
ครับ ยินดีกับพี่เอแคร์และพี่ป่านมากๆเลยนะครับ ขอให้รักกันนานๆนะครับ
ขอให้น้องป่านน้องเอแคร์มีความสุขมากๆนะครับ ยินดีด้วยครับ
ขอให้หลานป่านมีความสุขในชีวิตคู่นะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตแต่งงานค่ะรักป้าจุ๋มนะคะลูก
ครับก็ขอให้คู่บ่าวสาวจงมีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ มีน้องมาให้พี่ไบร์ทช่วยเลี้ยงเร็วๆนะ สวัสดีค่ะ
ให้พี่เอแคร์ทำไมคะ
ให้พี่เอแคร์เจริญ
เจริญอะไรอีกคะ น้ำป่านล่ะคะ ให้น้ำป่านทำไมคะ มีน้องไวๆนะครับ
ให้น้าป่านมีน้องไวๆนะครับ
รักนะครับด้วย
รักนะคะ
ขอบคุณค่ะ
น้องเอแคร์น้องป่านขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้มีน้องฝาแฝดหญิงชายเลยนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ
ความสุขมากๆนะคะ
ครับก็ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวของรักของเรือนกันอย่างมีความสุขสดชื่นตลอดไปมีลูกมีหลานสืบทอดกันต่อไปขอให้มีความสุขครับ
ขอให้หลานทั้งสองนะครับ จงประสบความสุขความสำเร็จร่วมกันตลอดไปนะครับ
ยินดีด้วยครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ขอให้หลานทั้งสองมีความสุขมากๆครับและครองรักกันชั่วนิรันดร์มีหลานเร็วๆครับ
ลุงขอให้หลานนะครองคู่ครองรักกันไม่ต้องเอาชั่วนิรันดร์ชั่วกับชั่วกันเอาแค่รักกันจนกว่าจะหมดลมหายใจทั้งคู่กันแล้วกันนะครับ
ขอให้หลานทั้งสองจงมีความสุขในชีวิตครอบครัว ขอให้รีบสร้างครอบครัวให้มีความสุขมากๆ มีหลานเร็วๆ ให้พ่อแม่ได้อุ้มกันไวๆนะครับ
ขอให้คู่บ่าวสาวจงมีความสุขความเจริญในชีวิตครับ
ขอให้หลานมีความสุขนะ จากพลโทบนินทรพิทักษ์สอนประวี
ขอให้พี่สาวมีความสุขมากๆ รักกับพี่ป่านนานๆนะคะ
ค่ะน้องเอแคร์และเจ้าบ่าวขอให้มีความสุขมากๆนะคะ มีน้องเร็วๆนะคะ
ค่ะ ขอให้ทั้งสองรักกันนานๆนะคะ แล้วก็รักกันตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอให้คู่บ่าวสาวนะคะ มีชีวิตที่รักนิรันดร์นะคะ แล้วก็ให้ ชีวิตราชการเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ
ขอให้หลานทั้งสองมีความสุขในชีวิตสมรสมากๆนะครับรักกันตลอดไปครับ
ขอให้หลานทั้งสองจงประสบ แต่ความสำเร็จและสมปรารถนาในสิ่งที่พึงประสงค์ทุกประการครับ
สุขสันต์วันแต่งงานนะคะ อาจารย์จิตรพลขอพวกเรานะคะ ในนามของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ขออวยพรให้อาจารย์ แล้วก็ว่าที่เจ้าสาวนะคะ จงมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองเงินทองไหลมาเทมานะคะ สุขสันต์วันแต่งงานค่ะ เฮ้
ขอให้คุณอาทั้งสองมีความสุขมากๆนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ
มีความสุขมากๆนะคะค่ะพี่ยินดีด้วยค่ะ
Hi พี่ป่านขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้พี่ป่าน มีชีวิตคู่ที่อายุมั่นขวัญยืน มีลูกมีหลานไวๆนะคะ
Congratulations ค่ะพี่ป่านและอลิส ขอให้ Happy Marriage Life นะคะ
ยินดีครับพี่ปาน congratulation ครับ
Hi
ครับความรักทำให้เราเดินหน้าต่อไปครับ ขอให้มีความสุขมากๆครับ
มีความสุขมากๆครับพี่ผม
โอเค ขอบคุณค่ะ
ในฐานะประธานแก๊งตะถุนที่มาในงานวันนี้ ขอให้หนูจงมีความสุข สุขสดชื่น ตลอดกาลนะจ๊ะฟังพี่เหนอบ้าง
เท่าไหร่ ขอมีความสุขมากๆนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอให้ป่านมีความสุขมากๆนะ เราดีใจมากที่วันนี้ได้มางานของป่าน เดี๋ยวไว้ไปเจอกันข้างในงานนะ
ค่ะพี่อลิสยินดีด้วยนะคะ พี่ป่านก็เช่นกันยินดีด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ยินดีด้วยเนาะแล้วก็ จากขอเป็นตัวแทนเนาะเป็นประธานรุ่นเป็นจริง ๆ หรือแม้กระทั่งน้องพลอยที่มาแล้วแล้วก็กลับไปแล้วตะกี้เพราะว่ามีธุระ ก็ยินดีด้วย ยังไงอะแต่งงานต้องจริงจังปะ ยินดีด้วยป่าน
ในงาน
เยิบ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  เจอกันอีกทีตอนมีหลานนะ
มีความสุขมากๆนะคะ
ครับพี่เบียร์พี่ปีใหม่แล้วก็น้องหมูแดงมาอวยพรให้น้องเอแคร์และสามีมีความสุขมากๆขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ขอรักกันนานๆนะครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ก็ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ กับชีวิตคู่นะคะ
ค่ะก็ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีน้องเร็วๆนะคะ
ก็ยินดีกับป่านและก็น้องอลิสด้วยนะครับ ก็ขอให้ทั้งสองคนนะครับมีความสุขนะครับมีชีวิตคู่ที่ยืนยาวนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จใน หน้าที่การงานนะครับ แล้วก็เจริญเติบโตนะครับ มีลูกมีหลานให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไวๆนะครับ แล้วก็มีโอกาสน่าจะได้เจอกันในอนาคตนะครับสวัสดีครับ
Hi พี่ปาน wish you both all of you is very happy congratulations นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะ <laughs> บ๊ายบาย
ยินดีกับคู่บ่าวสาวนะ ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็เป็นช่วงที่ดี อากาศหนาวๆแบบนี้ผลิตหลานให้มาเห็นเร็วๆนะ ยินดีด้วยครับ
ก็สำหรับการ มงคลสมรสในวันนี้ของป่านแล้วก็เอแคร์นะครับ ในเพื่อนๆก็รู้สึกมีความยินดีแล้วก็ ดีใจกับป่านมากนะครับ แล้วก็เอแคร์ที่ได้เป็นฝั่งเป็นฝา ก็ขอให้รักกันนานๆ แล้วก็มีน้องไวๆแล้วก็ ให้น้องเนี่ย เป็นมาดูแลเราต่อไปครับ
Happy Wedding นะ มีความสุขมากๆนะคะ
มีความสุขมากๆนะคะ
มีหลานมาไวๆนะชีวาอยากเล่นแล้ว
หาเพื่อนมาให้ชีวาไวๆนะ
มีความสุขมากๆนะ ยินดีด้วยค่ะ
บ๊ายบาย
ครับ ขอให้เพื่อนป่านและ น้องเอแคร์ครับ มีความสุขในการใช้ชีวิตคู่นะครับ ขอให้มีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์ตลอดไปนะครับ
ก็ขอให้ป่านแล้วก็เอแคร์มีลูกไวๆนะครับผม นะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆในชีวิตคู่นะครับ
ขอให้คู่บ่าวสาวรักกันชั่วนิรันดร
รักกันยืนยาวพี่ป่าน
มีความสุขมากๆนะคะ
ก็นะครับในนามของเพื่อนเจ้าบ่าว นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวในวันนี้ ก็เชื่อว่า เหนื่อยนะครับ <laughs> เพราะว่าถ่ายรูปมาก็ มันมีคำหนึ่งที่เขาบอกว่า ความรักคือการยอมรับ ในสิ่งที่แก้ไขในตัวกันและกันให้ได้ซะก่อน ก็ขอให้ คู่บ่าวสาวประคับประคอง แล้วก็เชื่อว่าชีวิตครอบครัวจะมีความสุขแล้วก็นะครับอมยิ้มตลอดไปก็ยินดีกับทั้งคู่ด้วยครับ
ครับก็ยินดีกับพี่ป่านแล้วก็น้องอลิสมากๆนะครับ มีความสุขมากๆครับ
ครับก็ขอให้จิตแล้วก็เจ้าสาวมีความสุขมากๆนะครับ มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะครับ ก็ยินดีด้วยแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ต่อๆไปครับ
ขอให้คู่บ่าวสาวมีความสุขมากๆรักกันนานๆนะคะ
ครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับ อาจารย์ปานนะครับ น้องอลิสนะ